กูภาษาไหรไม่ชับ กูไม่แหลง ขนาดแหลงชับเลยยังเสียหายเลย แหลงภาษาไหร กูแหลงภาษาอีสาน ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวหลวงไก่เลยก่อน โอ้ ขาดทุนแก่ตาย แต่สั่งถ้วยหนึ่งยกมาสาม สั่งก๋วยเตี๋ยว เออ กูสั่งถ้วยยกมาสาม มึงว่าพรือ กูว่าแม่ค้า มามีสาม ยกมาสาม กินถึงกว่ากูอิ่ม กูว่าห้วยอิ่มเด้อ มีแฮงเด้อ มีแฮง ยกมีแฮงมาถ้วยแล้ว โอ้ บ้าซุน โอ้ กูสั่งน้ำเย็นสองแก้ว เขายกน้ำร้อนมาให้ กูด่าแม่ค้า กูว่าอีห่า กูราดหน้ามึง ก็ยกราดหน้ามาอีกห่าก็แล้ว กินกันแก่ตาย กินไม่ว่าดิ มาเก็บตังค์ดิ เก็บเบี้ย โอ้ มาเก็บเบี้ยกูไม่ให้ พอกูไม่ให้ กูอีตบเลย กูว่าเดี๋ยวป๊อดตุก ยกปัดไตมา
ที่คนมาเอากลางถนนตะขาวอะ
ลากมือกูไปหน่อย กว่ามันได้ไรสักที ไปถึงมันถอดเสื้อ ถอดเสื้อใน ถอดกางเกง ถอดกางเกงใน กูด่าแม่คำเลยกูมาจ้ะ
อ๋อ ให้มึงเอามา
เอาไปไหน เสื้อคนหญิงตัวเท่าอิฐกูใส่ได้ คนเราให้ได้ คนให้มันพอเลยได้เลย ให้เพื่อน เพื่อนเอาไปใช้ไม่ได้ เราไปไหน
ถึงมึงมาจ้ะ
เออ
อย่า
ภาคใต้เศรษฐกิจยังย่ำแย่มาก พูนแก้ว
แย่มากครับ
แย่มากเลย
ครับ
ตรงไหนที่แย่วะเพื่อนล่ะ
ตั้งแต่ชุมพรถึงสุราษฎร์
ไอ้ไหรแย่
ถนนครับ
แย่
ครับ แย่ไม่ได้หนังควัดแก่ตาย มึงเห็นรถทุกพร้าว
เออ กูลงไปช่วยฮะ
ช่วย
รถพลิก
ไอ้ไรวะ รถพร้าวกับรถพลิก
รถทุกพร้าวนี่ แต่ว่ารถพลิก
เอารถพลิกมาทุกพร้าว
ไม่ใช่เอารถพลิกมาทุกพร้าวอะ รถทุกพร้าวมันพลิก
อ๋อ ทุกทั้งพร้าวทั้งพลิก
ไอ้ไร ทุกแต่พร้าวนี่ไม่พลิกนี่
เห็นว่ารถพลิก
คือว่ารถมันพลิกกัน รถทุกพร้าวพลิก แล้วพร้าวผ่านทางถนน
ซึ่งพลิกอยู่ในสอบ
ไอ้สอบไหน
เห็นว่าพร้าวผ่านล่ะ
ไอ้ไรมึงไม่เข้าใจเลย คือว่าพันนี้ อุบัติเหตุ มึงเข้าใจไหม ควังคุยรถนะ
ใช่อะ
ฝนมันตก ถนนมันลื่น ตึงในรถคันนั้นนั้นพร้าวเต็มรถ
อย่าพลิกอะ
มาไม่พลิก
มันจะเรียกมึงว่ารถพลิกแล้ว
เอ้า สมัยนี้จะเลือกอะไรเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
เลือกเยอะไม่ได้แดกหรอกค่ะ บอกเลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ผู้หญิงสมัยนี้สวยๆ อย่าคิดว่าคุมผัวอยู่
เฮ้ย
เพราะผู้ชายมันเจ้าชู้ ผู้หญิงมีรูมันก็เอาหมดนะคะ
เฮ้ย
ยืนนี่ก็อยากได้ที่เรายืนนี่
ต้นกล้วย
ต้นกรี ต้นกรี วันนี้คนนั้นประธานสมาคมขี่รถพ่วงข้างว่าไปไหนครับ ตัดต้นกล้วยไอ้หนังว่ะ ไปถึงพอควันลมตึง พวกนี้มาช่วยแบกหยวกที
ไอ้เลยเลย
ไอ้ต้นกล้วยเดียวใจคำหยวกมาได้ลาวก็แล้ว มึงอะไรบ้า มากูมาบ้าไหม ต้นกล้วยเลยหยวกพรือ ไอ้ตึงใบมันก็อยากใบไรแล้ว
ใบตอง
เห็นมันอยากใบหยวก เห็นลูกมันลูกไร
ลูกกล้วย
ไม่อยากลูกตองเดี๋ยวนะ นี่ไข่ไก่เวลาเอาเปลือกออกก็อยากได้
ปอก
ไข่เป็ดเอาเปลือกออก
ปอก
ไข่คนเอาเปลือกออก เจ๊ง ฮะ ไซไม่เจ๊งไข่ไก่กันนะ
แล้วเจ๊งพรือไข่ไก่ บ้าจุน เกวียนไม่หนา
ไม่เกี่ยวที่กูตื้ออะไรแน่นอน
แต่กูถามดีๆ ได้ต้องว่าไซมึงแต่ได้ขึ้นหนุน แต่ได้พลัดลง
แม่ไม้บ้านเราแลวันที่ได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว
พี่ฟังแล้วอย่าโกรธนะคะ ก็คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้ 3 ปี ถึงน้องท้องเนี่ย
ท้อง
กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน
ท้อง
นั่นแหละ พอท้องเสร็จถึงฉันไปเกิดที่โรงพยาบาลจะนะ พอเกิดเสร็จ ถึงหมอก็เย็บแผลให้เลย ถึงหมออันไม่รู้ก็เย็บ ลืมว่าพรือแกเย็บรูเม็ดเม็ด แล้วมาถึงบ้านผัวหาไม่พบ แกเลิกก่อนค่ะ
อีหยัง
พี่คะ
ครับ
น้องเป็นน้ำ
พี่เป็นปลา
น้องเป็นนา
พี่เป็นข้าว
น้องเป็นมะพร้าว
พี่เป็นหนมโค
น้องเป็นโปลิโอ
พี่เป็นอัมพฤกษ์ งั้นวัยรุ่นกันทั้งคู่
กะ ย่านมามายันตึงอยู่ไม่ช่วยกะ คำว่าผัวทุ่มไม่เคยมีในประวัติ คนหญิงที่อยู่ให้ผัวทุ่มมันถือว่าเสียศักดิ์ศรีกะ ตึงอยู่ตั้งอามรวยกะรวยอยู่พรือผัวทุ่ม
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันบกพร่องตรงไหน ฉันไม่ดีตรงไหนอะคะ ที่สามีจึงได้ทิ้งอะ
ให้ตึงนอนแหน่งกันนะจ๊ะ
โทรมาทำเปรตไร โทรหาผัวเพื่อนมึงไหมอะ นี่ทำไม่มีเงินเดือน มึงไม่มีข้าวให้กินเลย มึงโทรมาหาผัวเพื่อน โทรมาทำเปรตอะไรอะ
พี่หนูนุ้ยคะ ทำไมพี่เป็นคนใจดำแบบนี้ล่ะคะ พี่ลืมน้องแล้วเหรอคะ จำได้ไหม พี่เคยบอกว่าพี่รักน้อง พี่ไม่รักใครนอกจากสาวโพแดด พี่จำได้ไหม พี่ทำแบบนี้น้องหลามน้องแขดสาวโพแดดจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว พี่จำได้ไหมที่พี่เคยพาน้องไปนอนโรงแรมจิ้งหรีด พี่ลืมแล้วเหรอคะ หลังจากดีคืนนั้นเรามีอะไรกันจำได้ไหม ตอนนี้น้องท้อง2 เดือนแล้วค่ะ บอกให้พี่ใส่ถุงพี่ไม่ใส่ พี่จะใส่กระสอบ ไข่นะคะ ไม่ใช่หนุนปุ๊ส ใจดำสุดๆ หลอกสาวโพแดส แค่นี้นะคะ
ไม่ กูไม่ยอม กูว่าให้กูขึ้นต่อสองเข่งก่อน
ไอ้ขี้ควัก
ไอ้ร้อย
เดี๋ยวมึงขึ้นต่อ
ไอ้ร้อย ขึ้นต่อร้อย
เห็นมึงว่ามึงขึ้นต่อสองเข่ง
ว่ากูขึ้นมังคุด
เห็นว่าขึ้นต่อสองเข่ง
ไอ้ยา ไม่ใช่ว่ามังคุดนั้นก็เอา 10 เข่งตามออเดอร์ ส่งนอกดู แต่กูขึ้นได้แปดเข่ง ถึงกูอีกลับก็ไม่ยอม ก็ว่าขึ้นให้ครบ 10 เข่งอะกู ให้กูขึ้นต่อสองเข่งก่อน
ไอ้นี่ได้ขี้ควัก
แล้วมังคุดจะเป็นควัก
เห็นว่ามึงขึ้นต่อ
แล้วกูแหลงเบอร์ใด
มึงแหลงเดียว
ไม่แหลงที กูบอกว่ากูขึ้นมังคุด ขึ้นมังคุด มึงฟังนะ มันได้แปดเข่ง มันไม่ครบ ถึงกูขึ้นต่อสอง โอ้ กูแหลงจริงมันนั่นนะ
อยู่ตรงไอ้สลิงตรงเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> พอมันอันนี้มันก็หลุดออกมา
ค่ะ
อยู่ตรงสลิงตรงที่เขายึดไม่ให้เสาไฟล้มอ่ะ เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โอเค
เดียวใช่อะต้อง
ว่าพลัดต้นนู้น
ใช่ก็
พลัดต้นนู้น
พรือแกได้พลัดหรอ
โอ้ ขึ้นไปแล้วแก้ว ยืนเฉยๆ พลัดไซ ตามไม่คิดเลยเปรตนี่
เลยมาขึ้นเสียงกับกูจ้ะ แต่ว่าไซ ที่ว่ามึงขึ้นนั้นขึ้นไปไซ
ขึ้นไม่เอาหรอกคอยนอก เห็นไหม ขึ้นต้นนู้นนี่ขึ้นไซ
จะทำยังไงให้สามีฉันกลับบ้านคะ
ทำบุญค่ะ คนเราเวลาไม่สบายใจทำอะไรดีที่สุด ทำบุญค่ะ เขาบอกว่าศาสนาพุทธเราถือว่าทำบุญกับอะไรจะได้อย่างนั้นกลับมา จริงไหม ค่ะ ฉันเองทำบุญแล้วก็เชื่อค่ะ
ทำบุญกับอะไรได้อย่างนั้น
ค่ะ เขาว่าถ้าทำบุญกับหลอดไฟ จะได้แสงสว่างในชีวิต วันก่อนฉันมาวัดไร่ขิง พาหมามาหนึ่งกระสอบมาทำบุญ กลับไปถึงบ้านไม่รู้ใครพาไปตั้งไว้แล้วสองกระสอบ ทำบุญยังไงได้อย่างนั้นค่ะ
พ่อท่านคะ
ใช่
ต่อใดฉันได้รวยมั่งอะคะ จนนี้ตายแล้วไม่รู้ต่อใดได้รวยมั่งอะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่อะโยม
ปีนี้อายุ 59
59 ปีหน้าโยมจะได้ลาภนะโยมนะ
ลาภก้อนใหญ่ไหมคะ
ก้อนไม่ใหญ่ แต่ได้ทุกเดือน เดือนละ 600 นะ
พ่อหลวงแลแม่งเว้ย เดี๋ยวฉันนี่ได้ผัวใหม่ตอนไหนอะคะ
ปีนี้อายุ 59 เนื้อคู่ของเจ้าจะถึงตอนอายุ 95 นะโยมนะ
ทำไมตายโหงซะก่อนเนี่ยกู แควนเป็นคนเหนือ คนใต้ คนกลาง คนอีสาน หรือว่าเมืองนอกอะคะ
แควนโยมนี่อยู่จังหวัดราชบุรี
เสียว่าเจ้าบ่าวอีมาเหล่าไม้ อยู่ราชบุรีเหรอคะ
นั่นแหละ
ใจไปหาหมอหัวเช้าได้พบวันเย็น ของรัฐบาลก็สนองนโยบาย ไม่เห็นก็เขียนไว้แล้วว่าประชาชนต้องมาก่อน หมอมาแค่ค่ำนู่นเลย เรียกว่ากูไปขอยาแก้ไข้ หมอเป็นสีนั่งเล่นไลน์อยู่ อีตายไอ้ได้กู <laughs> ไอ้มือหนึ่งอันจุ่มโทรศัพท์ ไอ้มือหนึ่งอันหยิบยา ตาอันแลโทรศัพท์ กูนึกในใจว่านี่กูขอยาแก้ไข้ หมอยาให้ยาแก้คัน ต้องตายโหงทันต่อเดียว แกเขียนก็ให้กูกลับมาถึงบ้าน กินไม่ถูกเลย
เขียนพรือ
รับประทานวันละสองครั้ง หลังอาหาร รับประทานครั้งละ 1 ไล กรุณาแชร์ยาลงในจอกและคอมเมนต์
อ้าว